ครับ เซลกานะครับ <laughs> มื้อนี้บ่ได้มารีวิวขายรถนะครับ มาหน้าครับมื้อนี้วันหยุดครับหลังเลิกงาน ปลูกกล้วยไว้ครับ ปลูกกล้วยไว้อ้อมฝั่งน้องนี่แหละ มีหลายครับจักกล้วยหยังเนี่ยเผาเนี่ยม่วงเนี่ย ครับแล้วก็เลี้ยง ปลา มันมาถ่ายกินหัวอาหารครับเดี๋ยวติดเครื่อง <laughs> นี่ครับ <coughs> HML <laughs> ติดเครื่องสูบน้ำหดหญ้าครับ เดี๋ยวติดเครื่องจะเข้า ติดแล้วครับ สายโดด แน่นอนแฮง บ้านน้องยางนะครับบ้านน้องยาง ว่าปลามันถ่ายกินหัวอาหาร เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งทางเทิงกันน้ำมันไปยัง ครับ ขึ้นมาแล้วครับ เครื่องติดแล้วนะครับ ม่วง มันกำลังปงหยอดนะครับ อาจจะเป็นบักม่วง ทางนี้เพิ่นเอิ้นม่วงนอแลด เนาะบ่ฮู้ว่ามันคืออีหยัง <laughs> คือม่วงหยังกกย่างนะครับนี่ กกย่างผมไปเอามาปลูกมาแต่อำเภอม่วง30นะครับ เอามาอยู่มาแบบ 6-7 ปีแล้วมั้งครับเนี่ยเพิ่งได้ซ้ำนี่ เกือบตายครับ <laughs> พอดีมี น้ำน้องมาให้น้องนี่ไร่นึงนะครับ หนาความลึกก็4 เมตรขุดไว้ เบิดแรงบ่เบิดนะครับน้ำ บ่เบิด อยู่ได้เบิดแรงอยู่นะครับ เดี๋ยวกำลังหดหญ้าให้งัวครับมาเดี๋ยวพาเบิ่งว่ามีปลูกหยังแหน่เนาะ บักบวบครับ <coughs> บักบวบ บักม่วง <laughs> จะบักม่วงหยังแหน่ครับ ร่วงไปอันนี้ไม้สักเลยครับนี่ สักทองครับ กกแดงกกแดงไงครับเอาไว้เฮ็ดเฮือน <laughs> ครับ ทางนี้กำลังสิเดินทอมาครับเนี่ยเพิ่งเอาทอมานะครับเดี๋ยวสิเดินมาทางนี้ฮดทางนี้นำ ปีนี้น้ำมันไหลนะครับ น้ำไหล ต้นใหญ่ๆทั้งนานที่เห็นนั่นคือบักม่วงหน่อยนะครับ ต้นบักม่วงหน่อย อันนี้บ่ฮู้ว่าอีหยัง เนี่ยบักม่วง ไม้ย่างครับ ไม้ย่าง ปลูกไว้สั่นไปสั่นละครับ มะพร้าวม่วง บักม่วงน้อยครับ ส่วนอยู่กลางขั้นหน้าจะเป็นต้นประดูนะครับต้นดู เบิดเลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8ต้นนะครับอยู่นี่ นะ เนี่ยหน่อยๆยังบ่รู้ว่าต้นนี้ยัง ปลูกร่วมกันไปเลยครับเขาแจกมานะครับอยู่น้ำฟังน้องนี่ก็หลาย ปลูกไปเบิดครับ บ่มีไฟฟ้านะครับอยู่นี่บ่มีไฟฟ้าสิเป็นโซลาร์เซลล์นะครับโซลาร์เซลล์ ผมสั่งมาจากลาซาด้านี่แหละ ครับใส่ เครื่องอีแท็กเข้าดูดน้ำขึ้นไปหดนะครับ น้องนี่อยู่ น้ำอยู่เบิดปีนะครับบ่เบิด ครับ4 เมตรสุดแขนรถแมคโครพอดีครับ บ่รู้ว่าต้นนี้ยังหรอครับ เนี่ย จักต้นอีหยัง ปลูกเบิดเพิ่นเอาให้มา ผมยังเบิ่งเรื่อยๆครับ บรรยากาศโอ้อากาศดีแห้งครับ อากาศดี บ่ได้ขายรถไถครับมื้อนี้ พามาหน้า <laughs> ม่วนครับอยู่นาอยู่บ้าน ใครก็อยู่ในเมืองครับบุญไหว บักแซวครับกินสุปีต้นน้อยๆแนวนี้ ดกขนาดได้ครับ เนี่ยผมสิปลูกกล้วยไว้ น้ำฟังน้องนะครับเบิ่งปลาครับ ปลามาหันได้กินหัวอาหาร เดี๋ยวก็จักหน่อยยังสิเอาให้มันกินนะครับ สิเอาเขาไปต้มอยู่มื้อแลงปลานิล บัก กระท่อนบักต้อง นี่ ต้องเบิ่งมุมสูงๆ ขึ้นมาข้างเทิงก็สิเป็นปลูกหญ้าให้งัวนะครับแม่เพิ่นกำลังหดน้ำอยู่ หญ้าให้งัว บักน้อยๆลูกไผวะ ลูกไผ ฮะ <laughs> นี่นะครับ กล้วย ข้างนี้สิเป็นต่อสปริงเกอร์นะครับหด อยู่นี่เบิดแรงครับหดหญ้าให้งัว ผมปลูก มันเปียกเนาะเดี๋ยวไปทางนี้ดีกว่า นี่ครับ ผมก็สิปลูกสลับกับ <coughs> กล้วยนะครับ ปลูกสลับกับต้นกล้วย เพราะว่าอย่างเพราะว่าต้นกล้วยมัน น้ำหลายนะครับสังเกตเบิ่งหญ้าตัวใดที่อยู่ใกล้ๆต้นกล้วยนี่มันสิงาม มันเก็บน้ำดีผมคิดว่าดอกผมก็ปลูกไปซั่นล่ะ <laughs> ได้กินกล้วยนำ ไผ่หวานนะครับ ก็จะประมาณนี้ตอนนี้ 5 โมงแลงนะครับ5 โมง ครึ่งแล้วล่ะนะครับกำลังสิ6 โมง ครับ พื้นที่อยู่นี่ก็14 ไร่นะครับ เนี่ย บักฮุงก็มีบ่ได้ซื้อจักอย่างครับอยู่บ้านเฮา ครับเดี๋ยวมันใหญ่ขึ้นจักหน่อยนี่บ่อึดกินครับ เดี๋ยวพาเบิ่งข้างหน้า เดี๋ยวไปเล่นหัวอาหารมา โอ้ มีหอดสปริงเกอร์อยู่นี่ เปียกเบิดเลย ครับ เป็นตอไปเบิดนะครับนี่งัว มีงัวอยู่2-3ตัว4กับตัวในท้องนะครับ งัวยังว่ามันสร้าง นี่ครับ แม่กับลูก ตัวนี้ผมซื้อมาตอนซื้อมามัน 35,000 นะครับ ตอนนี้เพิ่นมาให้ละ 85,000 นะครับแม่ลูกนี่ ลูก CY นะครับ CY ก็บ่ฮู้ว่า <laughs> บางคนก็ฮู้บางคนก็บ่ฮู้เนาะ ครับ แม่นี่ซื้อมา 45,000 ลูกคลอดเดือนนี้แหละครับ นี่จะเป็นทางเข้าด้านหน้านะครับ มีตัวบักทัน บักพร้าวนี่พอผมมักแห้งเนาะปลูกอยู่สู่หม่องเอาโลดบักพร้าวกับบักม่วงนี่ <laughs> ครับ น้ำนี่ขึ้นมาจากหนองนะครับมาจาก นั่นแหละเครื่องที่ผมสตาร์ทสูบเมื่อกี้แหละนะครับ ทางเขา เดี๋ยวผมจะถ่ายมาจากข้างหน้าให้เบิ่ง นี่ก็กล้วยครับมีแต่กล้วย ตอนแรกเขาเจ้าก็ว่าผมบ้าละ ผมเฮ็ดอีหยังผมซื้อโซลาร์เซลล์มาเอางัวมาไว้หน้า ครับ มาสูบน้ำหดหญ้า นี่เขาเจ้ามาถามซื้อหญ้ายามแล้ง <laughs> กับตอนนี้เขาเจ้าก็ออกมาอยู่หน้ากันเบิดแล้วครับนู่นเถียงไต่กันกับปลูกข้าวโพดปลูกหยัง แนมไปเขียวๆพุ่นครับใกล้ๆพุ่น บางต้นยูคาเนาะนะครับ เถียงนี่ก็ เริ่มปลูกหญ้าครับเนี่ยต่อท่อน้ำท่อหยังคือกันเถียงนี่ก็มานอนอยู่หน้าคือกันแต่กี้มีแต่ผมมาห่างจากบ้านอยู่ประมาณ2 กิโลนะครับ อันนี้ก็คือทางเข้าไปในบ้านนะครับต้นยูคานี่จักหน่อยกับผมก็สิตัด ขาย นะครับ ไปจ่ายค่าเกี่ยวเขาเพิ่น <laughs> ครับนี่มองจากมุมนี้นะครับ <coughs> ผมมาปลูกตอนหนาฝนเนาะมันก็กำลังงามตอนนี้ กล้วยนะครับจักหน่อยนี่หวี กล้วยออกเต็มบ่ขายนะครับผู้ใดอยากแวะมาหาเซลกาได้นะครับ อยู่อำเภอลืออำนาจนะครับบ้านหนองยางตำบลดงบังนะครับ อำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เบอร์โทรเซลกาก็ มีอยู่ดอกเนาะครับเนาะอยู่ใต้คลิปเดี๋ยวสิเอาไว้ให้อยู่ดอก ขายรถไถคือเก่าครับแต่ว่ามื้อวันหยุดวันหยังก็สิมาอยู่พี่ล่ะ ซะส่วนใหญ่เนาะครับ เนี่ย ที่มันอันนี้บ่แม่นว่าบ่เกิดได้ครับคือผมเกี่ยวไปแล้วนะครับ ผมสิเกี่ยวสลับกันเนาะเป็นหนาเป็นหนาไปตอนนี้ผมก็รดน้ำผมหยุดเกี่ยวแล้ว นะครับ ด้านหน้าก็สิเป็น มีแต่ป่ากล้วยครับ ล้อมน้ำบักจับประตู บ่ได้ขี้ถี่ดอกครับประตูก็ใส่ไว้ไปซั่นละ <laughs> นี่ทางเขานะครับ ทางเขาเนาะ น้ำแห้งเด้ครับขนาดบ่ได้เร่งแห้งเด้ น้ำแห้ง ถ้าเฮาหดซุมื้อเฮาบ่จำเป็นต้องหดโดนก็ได้ครับ แต่ว่าหน้านี้มันล่มความชื้นมันก็อาจจะหายไปเร็วเนี่ยนะครับ อยู่นี่ก็ยังมีต้นบักขนุนเนาะ บักมี่เนาะบ้านเฮาเอิ้น <laughs> บักมี่ต้นนี้ผมบ่จักว่าต้นอีหยังนะครับพอเราปลูกไว้เนาะ ส่วนทางเขาอีกฝั่งหนึ่งก็สิเป็น ผักขาเนาะ <laughs> ผมบ่มักแฮงผักขานี่ มื้อใดเราบ่อยู่ผมสิร้อยฟันทิ่มอยู่ อันนี้ก็สิเป็นกกอีหยังเนาะ กกคูนนะครับ ทองอุไร เนาะ นี่ครับทางเขา <coughs> นี่ทุเรียนนะครับนี่ ทุเรียนจะมีอยู่ 3-4 ต้นเรียงกันอยู่นี่บักเงาะ เงาะนั่นน่ะเนาะเห็นบ่ครับ กำลังปลูกดอกครับ ซื้อมาแต่งานเกษตรม.อุบล จนสิครบรอบงานเกษตรอีกแล้วยังบ่ทันได้ใหญ่อยู่ เป็นทางเขาครับ นั่นครับเห็นบ่ขายจอห์นเดียร์คือเก่าเห็นบ่ <laughs> จอห์นเดียร์ก็ขายเนาะ พอได้แอมแปรเพิ่น เอามาบังลมบังแดดบังฝนครับพอเพิ่นมานอนเฝ้างัวยามมื้อแลงเนาะ ครับ เป็นตาอยู่ครับอยู่หน้าอากาศดีเงียบสงบเปิดเพลงฟัง นอนหลับ <laughs> พูดครับโซลาร์เซลล์กับบ่แม่นแผงใหญ่ครับ พอได้มีไฟส่องสว่างครับ ถ้ามีเงินจังสิ เดินไฟมาให้เพิ่นนะครับ ขายรถดีๆพุ่นละ <laughs> ประปาก็มีนะครับประปาน้ำใสมาจากในบ้านเลยมาหอดอยู่ สุดหน้าผมพอดีครับ นี่ประปา พักผ่อนเถียงเดี๋ยวเพิ่นสิเฮ็ดใหม่นะครับเดี๋ยวหน้าแล้งนี่ล่ะ พอเพิ่นอัดเฟืองอยู่ตอนเพิ่นบ่มีเวลามาเฮ็ดให้เพิ่นว่า เสียงเราเฮ็ดอยู่ตรง ฝั่งน้องนะครับ ที่เป็นเถียงไว้ ส่วนตรงนี้ผมก็สิปลูกหญ้า นี่ครับ <laughs> จอห์นเดียครับจอห์นเดีย มีเปลไว้นอน ครับ บ่มีหยังหลายครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อยากให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันซื่อๆนะครับ ว่าเพื่อบางคน อยากเอาไปเฮ็ด เบิ่ง มื้อนึงเบื่อชีวิตในเมืองนะครับ กับบ่เมืองบ่แม่นผมก็บ่ได้อยู่ไกลดอกผมไปเฮ็ดงานอยู่อุบลนะครับห่างจากบ้านผมก็50-60 โล วันหยุดผมก็มานะครับ มาก็มาหน้านี่แหละ สบายใจดีครับ เพื่ออยากเฮ็ด จังซี่เบิ่งบ่ได้ลงทุนหยังหลายครับลงแต่แฮง อาจสิมีแหน่เล็กน้อยนะครับ ขอแต่มี ใจรักนะครับมีพื้นที่เล็กน้อยก็เฮ็ดได้โอ้ลมแห้งครับมื้อนี้หน้าหนาว ครับ บ่มีหยังหลายครับคลิปนี้ก็เสียวไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้อง รถไถก็ขายคือเก่าเด้อครับเด้อ <laughs> มีหยังก็โทรมาสอบถามเซลกาได้คือเก่า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับ เบ้ยบอกภาษาอังกฤษอีก <laughs> เพื่อบ่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ